อันดับหนึ่ง ลายทางใหม่ของม้าลาย พระอาทิตย์ขึ้นเหนือทุ่งหญ้าสะวันนาอันกว้างใหญ่ สัตว์ทั้งหลายมารวมตัวกันในการประกวดลวดลายที่สวยที่สุด ซาร่าม้าลายรู้สึกตื่นเต้นและกังวล ข้างๆเธอมีลีโอเสือดาวและทิโมยีราฟ ทุกคนต้องการที่จะเปล่งประกายในวันนั้น ซาร่ามองดูจุดสีทองของลีโอ พวกมันเปล่งประกายระยิบระยับภายใต้แสงแดดอันอบอุ่น ลายทางขาวดำของเธอดูเรียบง่ายเกินไป รูปแบบของลีโอน่าทึ่งมาก เธอคิด ความอิจฉาเล็กๆน้อยๆเริ่มก่อตัวขึ้นในใจเธอ ลีโอส่งยิ้มให้เธออย่างใจดี โชคดีนะซาร่า เขากล่าวอย่างร่าเริง ซาร่ายิ้มตอบแต่ใจของเธอยังคงสับสน เธอพึมพำกับตัวเองว่า ถ้าฉันมีจุดด่างดำก็คงดี ความอิจฉาทำให้เธอลืมความงามของตนเอง ต่อมาซาร่าได้พบกับลิล่านกแก้ว ฉันหวังว่าฉันจะมีจุดสีทองเหมือนลีโอ ซาร่ากล่าว ไลลาเอียงศีรษะ เธอวาดรูปพวกนั้นได้ เธอพูดอย่างร่าเริง ดวงตาของซาร่าสดใสด้วยความหวัง เธอตัดสินใจจะลองดูในคืนนั้น ภายใต้แสงจันทร์ซาร่าผสมโคลนสีเหลืองกับหญ้าแห้ง เธอแตะวงกลมเล็กๆบนลายทางสีขาวของเธอ ตอนนี้ฉันดูเหมือนลีโอเลย เธอกล่าวอย่างภาคภูมิใจ เธอไม่สามารถรอให้ทุกคนได้เห็นเธอได้ หัวใจของเธอเต้นด้วยความตื่นเต้น เมื่อรุ่งเช้ามาถึงสัตว์ต่างๆก็มารวมตัวกันอีกครั้ง ซาร่าเดินเข้าไปในฝูงชนอย่างภาคภูมิใจ ทุกคนอุทานว่า ว้าวรูปแบบใหม่ แม้แต่ลีโอเองก็ยังกระพริบตาด้วยความประหลาดใจ ซาร่ายิ้มเพราะรู้สึกพิเศษในที่สุด ทันใดนั้นก็มีเมฆดำลอยเข้ามา ลมแรงพัดผ่านทุ่งนา ฝนเริ่มตกลงมาชะล้างโคลนออกไป จุดสีทองของซาร่าค่อยๆหายไป ในไม่ช้าแถบสีดำขาวของเธอก็กลับมาอีกครั้ง ซาร่าก้มมองลงใบหน้าของเธอแดงก่ำ สัตว์ต่างๆจ้องมองอย่างเงียบๆอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นทิโมยีราฟก็พูดอย่างอ่อนโยนว่า ซาร่าลายทางของคุณสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว คนอื่นๆพยักหน้าพร้อมกับรอยยิ้มอันอบอุ่น ลีโอเดินเข้ามาใกล้แล้วพูดอย่างใจดีว่า ลายของคุณมันพิเศษมากไม่มีใครมีลายนี้อีกแล้ว ซาร่ากระพริบตาหัวใจของเธอรู้สึกเบาขึ้นอีกครั้ง เธอตระหนักแล้วว่าความอิจฉาของเธอเป็นเรื่องไร้สาระขนาดไหน ในที่สุดเธอก็ยิ้มออกมาจากใจ เมื่อพระอาทิตย์ออกมาอีกครั้ง ซาร่าวิ่งข้ามทุ่งหญ้าอันสดใส ลายทางของเธอเปล่งประกายราวกับคีย์เปียโนในแสงไฟ เธอรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นตัวของตัวเอง